สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Campcamp World นะครับ ก็ช่วงนี้ work from home เนอะไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่ได้พาไปเที่ยวหรือไปบันทึกการเดินทางที่ไหนเลยนะครับ ก็เลย วันนี้ อยู่บ้านนะครับ ก็เลยลองสั่งเก้าอี้มาครับ แล้วก็เป็นเก้าอี้ทำงานครับ เผื่อไว้มานั่งตัดต่อทำงานทำกราฟิกอะไรเงี้ยครับ ก็ จะได้ไม่ปวดหลังไม่ปวดไหล่นะครับ ก็มาลองดูครับว่ามันจะต่อยากไหมครับตอนแรกก็คิดอยู่นานครับว่าจะสั่งดีไหมสั่งที่ไหนสั่งยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้ไปถามกับน้องๆหลายคนเหมือนกัน แล้วก็น้องรหัสก็แนะนำมาว่าให้สั่ง อันนี้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะต่อยากไหมแล้วก็ออกมาสวยเหมือนปกไหมนะครับ ไปดูกัน เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ต่อเก้าอี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นั่งสบายมาก นี่ ก็คือแบบว่าพิงสบายเบาะนุ่มต่อง่ายด้วยนะครับ ต่อง่ายกว่าต่อเรือเทาสั้นซันนี่อีกนะครับ อันนี้คือต่อง่ายเป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็เสียบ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 หมุนหมุนหมุนไข เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วตัวนี้ครับ น่าสบายจริงๆครับก็หรือถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าซื้อที่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับ ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหน เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้ว ถ้าเกิดใครอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปบันทึกการเดินทางกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ